ถึงแม้ว่าซีรีส์ Hometown Cha-cha-cha จะจบลงไปแล้ว แต่หลายคนก็อาจจะยัง move on จากความรักของฮเยจิน หัวหน้าฮงและคนในหมู่บ้านกงจินไม่ได้ แต่นอกจากความโรแมนติกที่ซีรีส์เรื่องนี้มอบให้แล้ว agenda ที่สำคัญของหนังที่พยายามจะบอกกับคนดูว่าเฮ้ย การใช้ชีวิตในชนบทมันเป็นไปได้ ซึ่งมันก็อาจจะสัมพันธ์กับซีนหนึ่งของซีรีส์ เป็นซีนที่หัวหน้าฮงกำลังอ่านวอลเดนหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้ชีวิตกับธรรมชาติ และอยู่นอกกฎเกณฑ์ของสังคม ซึ่งมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับ character ของหัวหน้าฮง แล้วก็สิ่งที่หนังกำลังจะสื่อสารกับเราไม่น้อย วันนี้เราเลยอยากชวนทุกคนไปทำความรู้จักหนังสือเล่มนี้กัน ว่ามันเกี่ยวกับอะไรทำไมหัวหน้าฮงต้องอ่านเล่มนี้ด้วย Walden Life in the Woods เป็นเหมือนไดอารี่ที่เขียนขึ้นมาจากประสบการณ์ของเฮนรี่เดวิดตอโรที่ได้ไปทดลองใช้ชีวิตในกระท่อมเล็กๆ ที่สร้างเองในป่านาน สอง ปี สอง เดือน สอง วัน โดยเขาเล่าประสบการณ์การได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ก่อนที่เขาจะกลับไปอยู่ในสังคมที่ศิวิไลซ์อีกครั้ง เฮนรี่เดวิดทอโรเรียนจบฮาร์วาร์ดเป็นทั้งนักปรัชญา นักปฏิรูปสังคม และนักวิทยาศาสตร์ ทอโรเป็นที่รู้จักมากในฐานะนักคิดและนักเขียนที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา โดยงานของเขาส่งอิทธิพลต่อคนที่มีชื่อเสียงอย่างมหาตมะคานธี ตอลสตอย หรืออย่างหนังสือ Into the Wild ด้วยเช่นกัน โดยเขาเริ่มตั้งแต่การหาที่ที่จะไปอยู่ สุดท้ายก็มาจบลงที่ Walden Pond ที่เป็นที่ดินของเพื่อน ชื่อวอลเดนก็มาจากชื่อของหนองน้ำเล็กๆในแมสซาชูเซตส์ที่อยู่ติดกับกระท่อมที่เขาสร้างนี่แหละ พอหาที่ได้แล้วเขาก็เริ่มลงมือสร้างกระท่อมเล็กๆ ถือคอนเซปต์ว่าต้องเรียบง่ายไม่เยอะ เขาสร้างบ้านด้วยตัวเองจนสำเร็จแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ อย่างในบทแรกๆของหนังสือที่ชื่อว่า Economy Thoreau เขาก็จะอธิบายว่าการใช้ชีวิตแบบในเมืองที่มันศิวิไลซ์เนี่ยมันมีปัญหายังไง การที่เราถูกทำให้อยากเป็นเจ้าของสินค้าต้องมีนั่นมีนี่บริโภคสิ่งของที่ไม่จำเป็นมากเกินไป แล้วการที่เราจะได้สิ่งของพวกนี้มา มันก็ต้องแลกมาด้วยการทำงานที่หนักมากเกินพอดี ซึ่งอะไรแบบนี้ไม่เพียงแต่จะกดขี่เราทางกายผ่านการทำงานหนัก แต่ยังทำให้เรารู้สึกกังวลและก็เครียดกับของที่มันต้องมีพวกนี้ด้วยทอโรมองว่าอะไรแบบนี้มันก็ไม่ต่างจากการเป็นทาสเลย และทอโรก็ยังเชื่อว่าการอยู่ในป่าเป็นหนทางชีวิตที่ตรงกันข้าม เพราะว่าในธรรมชาติมีสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อยู่แล้ว หากเรายอมรับชีวิตแบบนี้และอยู่อย่างเรียบง่าย ก็จะทำให้เราไม่ต้องการอะไรเกินพอดี ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป ไม่ต้องพะวงคิดว่าอยากได้อยากมี ซึ่งทำให้เราได้มีอิสระจากการกดขี่ทั้งทางกายและก็จิตวิญญาณอย่างแท้จริงนอกจากนั้นเนี่ยในบทต่อๆมาทอโรก็จะอธิบายลักษณะของพืชพันธุ์ธรรมชาติ สัตว์หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่พบเจอในแต่ละวันแบบเจาะลึกมากๆ ตั้งแต่ลักษณะของสีสันดอกไม้ น้ำที่อยู่ในแอ่งน้ำวอร์เดน ไปจนถึงการสังเกตสัตว์ต่างๆในป่า และลงท้ายด้วยข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ปกติแล้วศาสนาและสังคมเนี่ยจะบอกให้ทุกคนทำงาน หก วันแล้วก็หยุดวันอาทิตย์เพื่อจะไปโบสถ์แต่ทอโรก็ทำตรงกันข้าม คือทำงานเพียงแค่หนึ่งวัน และอีกหกวันก็เป็นวันหยุดพักผ่อน เวลาอยู่ในบ้านทอโรก็มักจะใช้เวลาอ่านหนังสือ เขียนหนังสือ แล้วก็ออกไปเดินเล่นสังเกตธรรมชาติ บางทีก็ออกไปปีนเขาด้วย บางครั้งทอโรก็ช่วยเหลือทาสที่แอบหลบหนีมาด้วยการให้ที่ซ่อน หรือไม่เขาก็เข้าไปในเมืองบ้าง โดยระหว่างที่เขาเข้าไปในเมือง เขาก็จะหักห้ามใจไม่ให้ตัวเองซื้ออะไร เพราะเขาก็ถือคติว่าจะไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยเกินจำเป็นตลอดการทดลองนี้ เพื่อความประหยัดเขายังปลูกถั่วเหลืองและผักต่างๆไว้กินเอง แล้วก็ขายเพื่อหาเงินมาใช้ชีวิตอีกด้วย ซึ่งภายหลังทอโรก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าแหมก็แกรวยนี่ใช้ชีวิตอุดมคติยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว หรือกระทั่งบอกว่าไอเดียเรื่อง transcendentalism ของทอโร มันฟังไม่ขึ้น เพราะว่าทอโรยังเอาผ้าให้แม่ซักอยู่เลย และไอแนวคิด Transcendentalism มันคืออะไรกันแน่ ทอโรเกิดในปี หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กำลังเกิดความปั่นป่วนไปทั่วอเมริกา ในช่วงเวลานี้เองได้เกิดแนวคิดแบบ American Transcendentalism ขึ้นในรัฐเมสซาชูเซตส์ แถมยังเป็นช่วงเวลาที่การต่อต้านระบบทาสกำลังจุดติด ชีวิตของเขาจึงได้รับอิทธิพลจากสองแนวคิดนี้อย่างมาก Transcendentalism เป็นแนวคิดทางปรัชญา ศาสนา และวรรณกรรม ที่ตั้งคำถามกับสถาบันทางสังคม สถาบันศาสนา รวมถึงการกดขี่ผู้หญิงและก็ระบบทาสด้วย เหล่า Transcendentalist ยังเชื่อในความเป็นปัจเจกมากว่าที่มาของความรู้จริงๆเนี่ยควรจะมาจากการตกผลึก และการรู้แจ้งภายในตัวเอง ไม่ใช่มาจากการสังเกตโลก จากประสบการณ์และก็ตรรกะเหตุผล แถมในช่วงเวลาดังกล่าว ก็เป็นช่วงเวลาที่เริ่มเกิดระบบอุตสาหกรรม แล้วก็ตามมาด้วยการสะสมทุน Transcendentalism ก็ตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้ วิจารณ์สังคมที่เริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระบบทุนนิยม จนเกิดการตั้งชุมชนยูโทเปียทดลองที่ชื่อว่า Bros Farm ในปี หนึ่งแปดสี่หนึ่ง คนที่อยู่ในสังคมทดลองนี้จะมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ทำงานเท่าๆกัน อีกทั้งยังแชร์ผลผลิตอย่างเท่าเทียมอีกด้วย แล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปพักผ่อนหาความรู้ใส่ตัว แต่ไม่กี่ปีผ่านไปมันก็ถูกล้มเลิกไปส่วนทอโรเองมองไปไกลกว่านั้น เขาไม่อยากอยู่แบบชุมชน แต่ต้องการอยู่แบบโดดเดี่ยว ตัดขาดจากสังคม และจากอำนาจรัฐไปเลย ทอโรกล่าวไว้ว่า เขาเข้าไปอยู่ในป่าเพราะอยากเป็นอิสระ และปลดปล่อยตัวเองจากกฎเกณฑ์ของสังคม จะได้อยู่กับสิ่งที่มันเป็นแก่นสารสำคัญจริงๆ ในวันที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในป่า เขาถือว่าเป็นวันที่ประกาศอิสรภาพของตัวเองจากขนบและก็กฎเกณฑ์ของสังคม ครั้งหนึ่งในขณะที่ทอโรเดินทางเข้ามาในเมือง เขาถูกจับกุมในข้อหาไม่ยอมจ่ายภาษี ด้วยการที่ให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากสนับสนุนรัฐบาลที่หนุนระบบทาส และเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหมือนชนวนที่ทำให้เขาเขียนหนังสือออกมาอีกเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Civil Disobedience เพื่อเป็นการต่อต้านอำนาจรัฐในเวลาต่อมา ชีวิตของทอโรในช่วงเวลา สอง ปีในป่า ถูกเล่าอย่างน่าสนใจและก็สละสลวย ไม่แปลกว่าหนังสือเล่มนี้จะกลายเป็นหนังสือคลาสสิกขึ้นหิ้ง กลายเป็นหนังสือเล่มโปรดของใครๆหลายๆคน ไม่เว้นแม้แต่หัวหน้าฮงที่ก็มีชีวิตอย่างเรียบง่าย และมั่นคงหนักแน่นในอุดมการณ์ของตัวเองว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร